จะเดินไปโรงเรียน จะเดินไปโรงเรียนเราไม่อยู่เราไม่อยู่
พยายามนั่งฝั่งนี้ให้เยอะ เก็บไปแล้วครับ เอาไปเก็บเข้าไปข้างในลูก ใส่เข้าไปข้างใน
เนี่ยก่อน ไอ้เนี่ยจะไปเนี่ย
เอากระยากระยาลูกเข้าไปเก็บข้างใน รีบไปเลยครับฝนจะมาแล้วครับ
ส่วนใหญ่เนี่ย คนที่ครอบครัวลำบากนะคะอย่างเช่นไม่มีแม่ไม่มีพ่อหรือว่าไม่มีพ่อแม่ หรือว่ามีแม่แต่แต่ว่าพ่อพ่อแม่ต้องทำงานแล้วก็ ถ้าเด็กๆอยู่ด้วยกันเนี่ยลูกอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาก็ทำงานไม่ได้แล้วก็หาหากินไม่ได้ ครอบครัวลำบากนะคะเพราะฉะนั้นถ้าลำบากจริงๆ แล้วก็ถ้าเขาอยากเรียนกับเรา รับ ฉันก็ถามถามเคยเคยถามเด็กๆเด็กๆกับผู้ใหญ่บอกว่า ก็เมื่อก่อนเนี่ยพม่ากับไทยก็ไม่ดีกับสู้กันที่ฝั่งพม่าก็ไม่ปลดไปมากกว่าไทยคนไทยปลดไปมากกว่าเพราะฉะนั้นครอบครัวก็ย้ายมาก็มีหรือพม่าเนี่ยไม่มีงานทำแล้วก็ต้องข้ามพม่ามามาที่เมืองไทยทำงานแบบนี้นะคะ หรือว่าบางบางทีพ่อแม่เสียชีวิตที่พม่าแล้วก็ญาติญาติมาหาญาติญาติที่ไทยก็มี ค่ะ
พี่จี้โอ้โห ดีใจมากฉันคิดว่าไม่กลับมาแล้วเนี่ย
ชิชิกลับมาเพื่อนมาเลยดูดิข้างหลัง
ใช่ไหมรู้เหรอวันนี้กลับมาเนี่ย ดูดิจ้า เห็นไหมคะดูดิจ้าเออ
เราทำห้องทุกวันเสร็จแล้ว
แล้วก็ตอนเช้า เดี๋ยวจะคุยกันแล้วก็แยกแยกห้องประจำจานแยกห้องนะคะ แล้วก็น่าจะทำความสะอาดบ้าน โอเค
ครูสกาวไหนปสามยกมือก่อน อ่ะปสามปสามตอนเช้านะคะ วันจันทร์เรียนครูสกาว เก้าโมงยี่สิบ
ของ
เด็กก่อน
โต
คาบที่สองจะเป็นภาษาไทย
ตอนบ่ายเนี่ยนะครับเราจะเรียนรวมกันเป็นวิทยาศาสตร์อ่าชั่วโมงวันจันทร์ก่อน วันจันทร์นะครับ
เมื่อเขาเขาเข้ามาเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ทุกเกือบทุกคนภาษาไทยไม่ได้เพราะฉะนั้นตั้งแต่อนุบาลตอนเรียน แล้วก็ปหนึ่งปสองแต่ละ step เพราะจะทำตามภาษาเขา ทีละคนเนี่ย speed เนี่ยไม่เหมือนกันความเร็วหรือความเข้าใจ ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าตอนนี้เราเนี่ย เด็กๆก็จำนวนไม่เยอะเพราะฉะนั้น flexible ได้นะคะ อืมแล้วก็ความสามารถดูความสามารถของเขาจริงๆแล้วก็น่าจะเหมาะกับโหมดนี้ flexible ได้ถ้าถ้าเป็นไปได้นะอยากทำแบบนี้นะคะแต่บางบางครั้งทำไม่ได้ต้องต้องบังคับว่าต้องเรียนกับแบบนี้นะก็มีแต่ถ้าเป็นไปได้อยากให้เหมาะความสามารถของแต่ละคน อันนี้เนี่ยฉันน่ะตั้งใจว่าแบบนี้นะคะ พออายุเยอะแล้วแต่ว่าอย่างภาษาไทยนะไม่เก่งแต่คณิตศาสตร์นะเก่งนะหรือภาษาอังกฤษเก่งนะก็เรียนกับคนที่เก่งๆเนี่ยน่าจะดีกว่าสนุกกว่า เร็วกว่าเนี่ย จะต้องต้องดูทีละคนทีละคนนะคะ ไม่ใช่ว่าดูอายุ
ไปคำที่สอง
ชอบเรียนคณิตค่ะ มันเป็นเหมือนปัญหาแบบชอบตีโจทย์ ถ้าเราเข้าใจมันก็ง่ายไม่เหมือนภาษาไทยภาษาไทยแบบภาษาไทยต้องจำเยอะ แบบมันมีหลายอย่างไม่เหมือนคณิต
ตอนนั้นมาพูดไทยได้ไหมครับก็พูดได้อยู่สองคำครับกินข้าวแค่นี้แหละกินข้าวก็สวัสดีแค่นี้ครับผมพูดภาษาไทยไม่เป็นภาษาญี่ปุ่นหรือว่าเพื่อการเรียนครับผมทำอะไรไม่เป็นเลยครับครูเขาสอนแล้วผมทำเป็นแบบทำนา ดามปลาผมก็ทำไม่เป็นเลยครับแล้วครูเขาก็สอนครับแล้วผมก็ทำเป็นครับ
ที่ที่นี่คือก็ซักผ้าเอง ก็อาบน้ำรักษาสุขภาพตัวเองแล้วก็ทำอาหารเอง อ่าเพราะฉะนั้นพยายามให้นักเรียนทำเองนะคะแล้วก็ครูก็ช่วย ครูเป็น น้ำนิดนึง นักเรียนทำอาหารเก่งกว่าจะเยอะนะคะ <laughs> ค่ะ
ทำให้ดูค่ะ ทำให้ดู แต่ว่าเมนูไหนที่เขาอยากรู้ว่าทำยังไง เขาก็มาถาม ส่วนมากเขาจะทำเอง ไม่ค่ะ ไม่เคยสอนเป็นทางการเลย ซึ่งบางทีเรา อ๋อ แบบนี้แกงได้เหรอ อะไรเงี้ย เรายังไม่รู้เลยว่าทำได้เหรอ แต่เขาทำได้
ผมเปียกแหละ
เปียกดิ ไฟช็อตหัวนะเว้ย
ผมอยู่กับเด็กเนี่ยเนาะสามปีนะครับเราจะเรียกนักเรียนว่าลูกลูกลูกตลอดเลยนะครับแต่นักเรียนจะเรียกเราว่าเป็นครูครูแต่เราจะสอนเราใช้ชีวิตร่วมกันเนี่ยเหมือนอยู่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับเหนื่อยไหมถามว่าเหนื่อยเหนื่อยครับในการดูเด็กเด็กมันดื้อในช่วงวัยของเขาแหละแต่ธรรมดาเราก็ ถามว่าผูกพันไหมผูกพันนะครับเพราะเราอยู่ด้วยกันทุกวันเรารู้นิสัยกันและกันนะครับว่าคนคนนู้นนิสัยเป็นยังไงคนนี้นิสัยเป็นยังไง
เบอร์อะไร
เบอร์สามครับ เบอร์อะไรครับ
เบอร์หนึ่ง
เบอร์อีก
มา อืม เร็วๆดิผมเปียกอยู่
เบอร์หนึ่งเลยแหละ
ไว้
เมื่อก่อนลึกกว่าอีก ครั้งนี้ตื้นขึ้นเลยเนาะ
หมวกกันน็อกด้วย
หุ่นไล่กา
เรื่องทำนาเนี่ย เราเนี่ยมีแรงอยู่มีร่างกายอยู่เพราะฉะนั้นมีความสามารถทำนาได้แล้วก็มีที่ด้วยเพราะฉะนั้นอยากให้ใช้ร่างกายตัวเองแล้วก็ได้ได้ของกินตัวเองจะได้รู้ว่าของกินเนี่ย ได้ได้ลำบากแค่ไหนแล้วก็ธรรมชาติเนี่ยสุดยอดแค่ไหนก็อยากรักษาธรรมชาติ ไหมอันนี้คือ อยากอยากให้นักเรียนรู้สึกจริงๆแล้วก็จริงๆเนี่ยถ้าเราปลูกปลูกข้าวเองเคี่ยวข้าวเองเนี่ยรู้สึกดีนะคะแล้วก็ทำให้เราใจเย็นแล้วก็ ใจแข็งแรงขึ้นอันนี้คือฉันรู้สึกว่าจะอยากให้ทำแล้วก็อยากให้ สื่อสารกับชาวบ้านด้วยค่ะชาวบ้านเนี่ยใจดีมีความรู้มีความสามารถ
สามเดี๋ยวตา
เมื่อวานเนี่ยวางข้าวใช่ไหมใครวางข้าวนะ แล้วขอบคุณมากใช่ไหมเพราะฉะนั้นจะเริ่มทำนาแล้ว
ไม่บอก
รอหนึ่งเดือน ข้าวจะขึ้น แล้วก็เราจะดำนาโอเคสู้ๆนะครั้งนี้ประมาณเก้าไร่ เก้าไร่คือเหมือนปีที่แล้วปีที่แล้วจริงๆสิบสองไร่แต่น่าจะที่ก็ไม่หมดไม่หมดใช่ไหมเพราะจะประมาณเท่ากันเนี่ย แต่น่าจะได้เยอะกว่านี้ สู้ๆนะโอเคเรื่องเรื่องนา
อ่ะ ลองเป็นแบบนี้อ่ะ ภาษาแล้ว
เราเชื่อว่าทุกคนเนี่ยไม่เหมือนกัน <laughs> แต่ว่าความสามารถก็ไม่เหมือนกันชอบก็ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้พัฒนาความสามารถตัวเองเนี่ยต้องมีเวลา ที่หา แต่ถ้าทุกวันเรียนหนังสือเป๊ะเป๊ะเป๊ะที่ที่ครูกำหนดเนี่ย ก็น่าจะนักเรียนหาไม่เจอหาไม่เจอคือหายากบางคนน่าจะหาได้แต่น่าจะบางคนเนี่ยเครียดหรือว่าไม่มีเวลาคิด แล้วก็ถ้าโตขึ้นแล้ว งานที่ชอบ อาชีพเนี่ยอันนี้คือมีความสุขจริงๆ แต่ไม่รู้ว่า ตัวเองเนี่ยชอบอะไรหรือว่าที่ไม่ชอบแต่เพื่อเงินทำงานเพื่อเงินเพื่อเงินเนี่ยอันนี้น่าจะชีวิตเนี่ยมีความสุขน้อยน้อยกว่า